สวัสดีค่ะ มาดูนะคะ ไก่งวงนะคะ ไก่งวงตัวใหญ่มากนะคะเนี่ย ดูเนี่ยตัวมันเริ่มเทิ่มเลยค่ะ ดูคอเขาสิคอ ใหญ่มากว้าวดูนะคะ โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ได้เจอมานานไม่ได้เจอหลายวันเลยนะคะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ตัวนี้ก็ประมาณโอ้ เกือบ20 โลได้เลยนะคะเนี่ย ตัวใหญ่มากนะคะเนี่ยดูคอ ดูคอขึ้นงานเลยนะคะคอขึ้นงาน เหนียงออกแล้วมั้งเนี่ย โอ้ใหญ่จริงๆดูสิ เนี่ย ดูนะคะดูค่ะดู ดูจิกกันอีกจิกกันอีก จิกกันทำไมเนี่ย อันนี้นะคะเป็นข้าวโพดนะคะข้าวโพดโหแย่งกันกิน ดูดิ ตัวใหญ่นะคะไม่กล้าเข้าใกล้เขาชอบจิกนะคะเขาชอบจิกนี่ ตัวเริ่มเลยนะคะ นี่เอาตะแกรงออกตะกร้าออกนะคะนี่ตัวเริ่มเริ่มแต่โอ้โห นี่เขามีรางให้กินแบบนี้แต่แย่งกินกันนะคะแย่งกินกันดูดิ อ้วนขนาดนี้เนี่ยอ้วนได้ไงเนี่ย โอ้โห ดูความตัวใหญ่ของเขานะตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากโอ้ อุ้ย อะ เริ่มเทิ่มเลยนะ ว้าว วันนี้ไม่ได้เอาผลไม้มาให้นะคะ อ้าวดูตัวนี้ ตัวหมูหมูเลยเหมือนหมูเลยนะเนี่ยโอ้เดินแก เดินจะไม่ไหวแล้วเนี่ยโอ้โห สามีเลี้ยงดีมากนะคะมุดกันไปเอาเข้าไป มีทั้งหมดตอนนี้เหลือประมาณ1 2 3 4 5 6 6ตัวค่ะเหลือ6ตัว ก็แย่งกันกินโหตัวใหญ่นะคะตัวใหญ่มาก ไม่ได้มาเอาอาหารให้หลายอาทิตย์นะคะสามี เอาให้อาหารตลอดนะวันนี้ก็เลยสามีไม่อยู่ก็เลยมา เอามาให้ เปลี่ยนกันนะคะ อ้าว เหมือนกับนกกระจอกเทศเลยค่ะความใหญ่ของเขาอะใหญ่มาก เอากินเข้าไป เขาแย่งกันกินอย่างเงี้ยเลยอ้วนนะคะอ้วนมากเลยตุ้มุเลย อ้าวเลยค่ะ โอ้ยตัวนี้ไง ดูตัวนี้พองโขพองโอ้โหพองขน โอเคค่ะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ